ในการจัดอีเวนต์ครั้งหนึ่ง มีหลายงานที่เราต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน สื่อสาร อาหาร เครื่องดื่ม ดีลกับลูกค้า สถานที่จัดงาน ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยใช่ไหมคะ วันนี้เรามีเรื่องของ Event Coordinator มาฝากกันค่ะ ถ้าพูดถึงการจัดอีเวนต์แล้ว คนสำคัญที่เราจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ Event Coordinator นั่นเอง ซึ่งทำหน้าที่ในการติดตามประสานงาน ทำหน้าที่ในการรับสารส่งสารในคราวเดียวกัน ต้องติดต่อกับคนมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้บริหาร ซัพพลายเออร์ contractor สถานที่จัดงาน ซึ่งถ้าสื่อสารดีเข้าใจกัน ทุกอย่างก็จะออกมาเรียบร้อยดี แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็จะทำให้ลำบากกายและใจภายหลังได้ จึงสำคัญมากนะคะที่ Event Coordinator จะเข้าใจบทบาทหน้าที่ตัวเอง แล้วก็มีทักษะในการประสานงานได้อย่างมืออาชีพ
สมาคมธุรกิจสร้างสรรค์การจัดงานหรือ ema ร่วมกับวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดล จัดทำหลักสูตร Professional Event Coordinator Training Program
ที่จะให้ผู้เข้าเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะการประสานงานอย่างมืออาชีพ งานนี้คับคั่งไปด้วยคุณภาพความรู้วิทยากรที่มากไปด้วยประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็น
พี่แจงวราพันธ์ พี่ออมเนตรนิพา พี่เปียกพิเชษฐ์ พี่ป้อมพรทิพย์ พี่พอลล่าปัณพร พี่มั่นบดินเดช พี่ป๊อปสมพงษ์ คุณมดไพธรา และอาจารย์ตอง ดรสริญญา
งานนี้รับรองได้ว่าเข้มข้นและคับคั่งไปด้วยคุณภาพ แถมยังได้ใบเซอร์อีกด้วย
น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ สนใจเข้าร่วมงานติดตามได้ที่ Facebook ema Thailand หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ งานนี้รับจำนวนจำกัด ยี่สิบ คนเท่านั้น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ มาเรียนกันเยอะๆ แล้วพบกันที่งานค่ะ